สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ผมทีจาก Channel Funny Space&Time ในคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Black Dahlia Stellar Huntress เป็นตัวละครประจำซีซั่นพาสเดือนกุมภานะครับ เป็นตัวละครธาตุมืดเนาะ ในตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัพ stat ท่าความสามารถตัวละครกันก่อนนะครับ มากดอัพเลยนะครับ ส่วนแรกก็คือ Character Ability Sharpshooter เนาะของ Black Dahlia น่าจะทราบกันแล้วนะครับ สามารถกดอัพแล้วสามารถยิงกระสุนได้ส่วน Signature Ability ของเขาเนี่ยก็คือ Killer Crescendo เมื่อ reload กระสุน 3 ช็อตหรือน้อยกว่าขึ้นไปเนี่ย จะสามารถได้รับ 3 Lightning Shot และ Lightning Shot เนี่ย ก็คือต้องยิงให้โดนครับ จะ Disable Tag In และมีโอกาส 10% ที่จะ Disable Blockbuster ด้วย เริ่มอันแรกที่ 10 วินาทีนะ อันนี้เล่นกับกระสุนปืนนะครับถ้าอัพขั้นต่อมาเนี่ย จะเพิ่มเป็น 12 วิ แต่โอกาสที่จะบล็อก Disable Blockbuster เนี่ย จะเป็น 10% เหมือนเดิม เพิ่มแค่ระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นเนาะนี่กดอัพท่านะครับ ต่อไปสูงสุดเนี่ยจะเป็น 15 วินาที ส่วนอีกความสามารถหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ติด Disable Tag In แล้วเนาะ Lightning Shot เนี่ยจะ deal damage เพิ่ม 0.5% Max HP ก็คือลดเลือดไปเลยนะ 0.5% และก็จะทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ทีมตัวหลังฝ่ายตรงข้าม จะได้รับ damage เพิ่มใช่ไหมได้รับ damage เพิ่มด้วยถ้าศัตรูตัวแรกเนี่ยติด Disable Blockbuster ก็คือทำให้ศัตรูติด Disable Blockbuster ศัตรูตัวหลังที่อยู่แผงหลังเนี่ยก็จะเจ็บไปด้วย อ๋อ ก็คืออันนี้ยิงทะลุเลือดตัวแรก แล้วก็ทะลุเลือดไปตัวหลังได้ โอเค เดี๋ยวไปลองใช้ดูนะครับ หลังจากที่ไปฟาร์มมาเล็กน้อยนะครับเราก็มาลองในโหมด Prize Fight นี่ครับ ไม่ใส่ท่ามาเลยด้วย เดี๋ยวจะลองใช้ความสามารถอย่างเดียวเลยนะครับ เล่นกับการยิงกระสุนปืนอย่างนี้แล้วนะครับ เหลือน้อยกว่า 3 หรือเท่ากับ 3 ก็ได้อะ reload ปุ๊บเนี่ยครับ เราจะมี Lightning Shot Lightning Shot ก็คือลูกกระสุนที่ เป็นรูปสายฟ้าเนี่ยครับ แต่ความสามารถจะติดเนี่ยก็คือต้องยิงให้โดนด้วยเนาะนี่เห็นไหมครับ ติด Disable Blockbuster กับ Tag In แล้วครับ ศัตรูเปลี่ยนตัวไม่ได้ เหมือนปิดประตูฆ่าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ความสามารถเสริมก็คือ Lightning Shot เนี่ย จะ deal damage เพิ่ม ถ้าอัพมาเต็มที่ก็เป็น 1.5 เนาะ ใส่ศัตรูที่ติด Disable Tag In แต่ถ้าศัตรูติด Disable Blockbuster ด้วยเนี่ย damage จะทะลุไปถึงตัวหลังด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะมีโอกาส 10%เนาะ ก็คือติดยากหน่อย เราจะต้องอัพพวก stat accuracy เพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตี นี่ครับ นี่เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวผมลองอีกตาหนึ่งนะครับ รอบที่ 2 นี่ผมขอท้าทายนิดหน่อยนะครับ มาสู้กับตัวระดับ Diamond ที่แต้มระดับ 22K เลยนะครับ แต่ว่า double ตัวนี้มันอาจจะไม่ความสามารถอาจจะไม่น่ากลัวมากนะครับ เพราะเป็นเน้นขโมยท่า Signature Ability เรานะครับแต่เราต้องรีบตีก่อนไม่ให้มันใช้เนาะ โอเค มีครบ 3 และน้อยกว่า 3 แล้วสามารถ reload เพื่อเอาความสามารถได้แล้วครับ นี่แล้วก็ต้องเตรียมยิง Lightning Shot นะครับ ยิงกระสุนธรรมดาออกไปก่อน บล็อกไว้ก่อน อุ้ยต้องบล็อกครับ นี่สวนเลยฮึบยิง นี่ครับ ความสามารถทำงานแล้ว แต่มันอาจจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าเลือดมันเยอะอยู่ แต่อย่างน้อยเราก็ยิงเป็น damage เพิ่มออกไปอีกเนี่ย เป็น 1.5% เลยนะครับ ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ ผมมองว่ามันก็ทรงพลังอยู่นะครับ ถึงอาจจะดูน้อยเนี่ย แต่ว่าถ้าเราต่อ combo เก่งๆ ให้ศัตรูแบบยันกลับไม่ได้เลยเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งความสามารถมันจะ disable ไม่ให้ศัตรูหนีนะครับ ก็คือเหมือนปิดประตูตาย โอ๊ยโดนสวนทีเดียวแพ้เลยครับ อ๋อ อันนี้เข้าใจได้เพราะว่า ตัวมันเป็นระดับ Diamond ที่อัพมาเกือบเต็มแล้วเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอใช้ตัวอื่นเคลียร์ไปก่อนนะครับ แต่จากที่โชว์ให้เพื่อนๆเห็นดูเมื่อกี้ก็น่าจะมองออกนะครับว่าความสามารถมันใช้งานยังไง ถ้าอัพเป็นระดับสูงๆแล้วเนี่ยผมก็มองว่ามันน่าจะเก่งอยู่นะครับ เพราะว่าลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะผมต้องรีบกำจัด Graveyard Shift ออกไปก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะชุบเพื่อนขึ้นมาหลอกหลอนเราอีกตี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 เรียบร้อยครับ มาสรุปความสามารถของ Black Dahlia Stellar Huntress กันอีกนะครับครั้งนะครับ ความสามารถ มีชื่อว่า Killer Crescendo ความสามารถแรก เมื่อ reload กระสุน 3 ช็อตหรือน้อยกว่าขึ้นไปเนี่ย มันจะได้รับ 3 Lightning Shot แล้ว Lightning Shot เนี่ย มันจะ Disable Tag In แล้วก็มีโอกาส 10% ที่จะ Disable Blockbuster ด้วยนะครับ สูงสุดก็คือ 15 วิส่วนอีกความสามารถหนึ่ง เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ติด Disable Tag In Lightning Shot เนี่ย มันจะเพิ่ม damage อีก 1.5% และ ทำ damage เพิ่มกับศัตรูที่อยู่ด้านหลัง ถ้าศัตรูตัวแรกของเราติด Disable Blockbuster ด้วยนะครับ ส่วน HP ที่ลดเนี่ย สูงสุดจะเป็น 1.5% เป็นความสามารถแนว ทะลวงแผงหลังนะครับ คล้ายๆกับ Black Dahlia ระดับทองแดงตัวหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวมาดูเกณฑ์การให้คะแนนการขึ้นเป็น Diamond ของผมนะครับ เกณฑ์การขึ้น อัพเป็น Diamond ของผมนะครับ1ความสามารถผมให้ไปที่ 4 ดาวเนาะ ความสามารถมันดีนะครับ แต่ว่าต้องกดใช้ให้เก่งหน่อย มันถึงจะ ใช้ความสามารถนั้นได้ดี 2 ความสวยงาม ผมว่าตัวละครเนี้ยให้สีมาดี แล้วก็พอมีเอฟเฟกต์พอสวยงามผมให้ไปเลย 5 ดาว 3 การตั้งทีมป้องกัน อย่างที่บอกนะครับ ความสามารถมันเนี่ย เป็นการที่ต้องกดใช้ ผมก็เลยให้ไปที่ 4 ดาว ต้องหวังให้ AI เนี่ยเล่นให้เก่งๆหน่อย เพราะฉะนั้น รวมคะแนนของตัวนี้ผมให้ไปที่ 4.5 ดาวนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมของ Black Dahlia Stellar Huntress นะครับ เป็นตัวละครที่ได้ pattern สีมาจากตัวละคร Kafka จากเกม Honkai Star Rail นะครับ ข้อมูลที่เห็นในคลิปนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นของตัวละคร Black Dahlia Stellar Huntress นะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครนี้กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Skullgirls Mobile อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Funny Space&Time ด้วยนะครับ ผมทีขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Pay attention.